เคล็ดลับการสวมแหวนเสริมดวงตามวันเกิด เคล็ดลับที่ต้องรู้ก่อนใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิด 1. ควรซื้อแหวนเอง การใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิดนั้น ควรเลือกใส่แหวนที่ซื้อด้วยตัวคุณเอง จะถูกจะแพงก็ได้ แต่ต้องเลือกและจ่ายเงินด้วยตัวของคุณเอง เพราะนอกจากจะได้ลองให้ได้ไซส์และแบบที่ถูกใจแล้ว ในทางโหราศาสตร์ยังถือว่านี่คือการสื่อสารเข้าหากันระหว่างดวงของคุณและแหวนอีกด้วย 2. ห้ามนำแหวนไปให้คนอื่นใส่ กฎข้อนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการใส่แหวนเพื่อเสริมดวงนั้นคือ แหวนของคุณห้ามนำไปให้คนอื่นใส่ ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรสนิทกันแค่ไหน เพราะจะถือว่าแหวนนั้นได้ดูดซับเอาดวงชะตาของผู้ที่หยิบยืมแหวนเราไปใส่กลับมาที่เราด้วย 3. ต้องใส่ติดนิ้ว อยากเสริมพลังการมูให้ปังขั้นสุดในศาสตร์การใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิด จะต้องใส่แหวนให้อยู่ติดนิ้วตลอดเวลา เพื่อให้พลังงานของแหวนคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับการใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ที่เปลี่ยนไปด้วยความเป็นผู้นำแต่แอบใจร้อนไปนิด ถ้าต้องการเสริมเคล็ดลับความร่ำรวยมั่งคั่ง แนะนำให้สวมแหวนตามวันเกิดที่นิ้วนางข้างขวา แต่ถ้าช่วงนี้มองหารักหรือความสัมพันธ์เริ่มสะดุด ลองสวมแหวนที่นิ้วกลางข้างซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนช่างคิดช่างพูด ไอเดียบรรเจิด ถ้าต้องการให้ดวงดีดวงเด่น โชคลาภเงินทองไหลมาไม่ขาดมือ แนะนำว่าให้ใส่ที่นิ้วชี้ข้างขวา แต่ถ้าอยากปังเรื่องรักเสริมเสน่ห์ให้เลิศ นอกจากความช่างพูดที่เป็นเลิศแล้ว ลองเสริมดวงด้วยการใส่แหวนตามวันเกิดที่นิ้วนางข้างซ้ายหรือขวาก็ได้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารนั้นเป็นคนตรงๆ แรงๆ กล้าชนแบบคนวันอังคาร จะต้องมีทริคในการใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิด เพื่อให้เสริมทั้งทางด้านการเงิน ความรัก ถ้าต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินโชคลาภและการงาน แนะนำให้ใส่แหวนที่นิ้วก้อยข้างขวา ถ้าอยากโดนปาหัวใจใส่แบบรัวๆนั้น ลองเสริมเสน่ห์ด้วยการใส่แหวนตามวันเกิดที่นิ้วก้อยข้างซ้าย สำหรับคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธนั้นเป็นคนใจกว้าง ขยันขันแข็งแบบชาวพุธ ก็มักจะเป็นดาวเด่นในที่ทำงานอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าอยากจะใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิด ให้ได้ทั้งเงิน งาน และรักเดินหน้าไปด้วยกัน แบบยกแพ็คก็ต้องมีเคล็ดลับสักหน่อย สำหรับเรื่องงานและเงิน ให้ใส่แหวนที่นิ้วกลางข้างซ้าย แต่ถ้าอยากได้เรื่องรัก แนะนำว่านิ้วชี้ข้างขวาเหมาะที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส การใส่แหวนเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส คนที่ภายนอกจะดูแข็งๆเข้าถึงยาก แต่จริงแล้วจิตใจอ่อนโยน การใส่แหวนเพื่อเสริมดวงอาจจะทำให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น ถ้าอยากจะปังเรื่องเงิน เรื่องงาน แนะนำว่าให้ใส่ที่นิ้วกลางข้างขวา แต่ถ้าอยากจะเสริมเรื่องความรักไม่ให้สะดุดแล้วก็ ใส่แหวนที่นิ้วนางข้างขวา รับรองว่าราบรื่นแน่นอน สำหรับคนเกิดวันศุกร์ สำหรับคนรักสวยรักงาม ช่างคิดช่างเขียน และแสนดื้อแสนซนอย่างวันศุกร์ การใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิดจะช่วยให้ประสบความสำเร็จขั้นสุด แต่ถ้าเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน และโชคลาภ ให้ใส่แหวนที่นิ้วชี้ข้างซ้าย แต่ถ้าอยากจะให้รักราบรื่น ดั่งใจคิดไว้แล้วก็ ให้ใส่แหวนที่นิ้วกลางข้างซ้ายหรือขวาก็ได้ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์ทั้งหนักแน่นมั่นคงอดทน แต่ก็มีความหัวรั้น การใส่แหวนเสริมดวงตามวันเกิด ก็อาจจะยิ่งเสริมดวงด้านดี และเบรกความดื้อรั้นได้ ถ้าต้องการจะเสริมดวงด้านการงานโชคลาภการเงิน ควรจะใส่แหวนที่นิ้วกลางข้างซ้าย แต่ถ้าเป็นเรื่องรักแล้วก็ลองใส่ที่นิ้วก้อยข้างขวาหรือซ้ายก็ได้ ก็จะช่วยเสริมให้ชีวิตแฮปปี้ได้ไม่ยาก หวังว่าทริคดีๆที่นำมาฝากจะช่วยเป็นพลังงานเสริมความมั่นใจให้กับทุกคนได้ แต่อย่าลืมว่าจะพึ่งดวงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะควรจะตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็ง ประกอบกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติ รับรองว่ายังไงก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ อย่างแน่นอน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ